จงใช้ความคิดในเวลาที่ว่าง แทนที่จะนั่งอยู่เฉยๆ มีใครบ้างที่ไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆ แน่นอนนะคะ มีคนสองประเภทที่ไม่ชอบนั่งเฉยๆ ก็คือคนสำเร็จและคนร่ำรวย อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าคนเหล่านี้ไม่ชอบนั่งเฉยๆ ก็แปลว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำงานตลอดเวลาอย่างนั้นหรือเปล่า พวกเขาไม่เคยหยุดพักอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็คือว่าพวกเขาก็มีเวลาว่างและก็หยุดพักเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ที่บอกว่าพวกเขาไม่ชอบนั่งเฉยๆ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ทำ พวกเขาก็ต้องคิด ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ใช้เรี่ยวแรง พวกเขาก็ต้องใช้สมอง คุณคิดว่าเวลาที่คนสำเร็จและคนรวยนั่งอยู่เฉยๆ พวกเขาทำอะไรคะ แน่นอนว่าพวกเขาชอบใช้ความคิดค่ะ คนเหล่านี้มีอะไรอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด หรือถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะ พวกเขาก็จะต้องคิดให้มันมีจนได้ คนเหล่านี้เขาจะชอบวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้า ชอบหาไอเดียต่างๆ แล้วก็ชอบคิดสร้างสรรค์อะไรไปเรื่อยเปื่อย ความคิดของพวกเขาไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ มันทำงานตลอดเวลาแต่นั่นก็ไม่ได้ทำลายความสุขในการพักผ่อนของพวกเขาหรอกนะคะ และมันก็คือความสุขที่สุดยอดของพวกเขาด้วยเช่นกัน ไอเดียดีๆ บางทีมันก็อยู่ในหัวของคุณ แต่มันอาจจะปรากฏขึ้นมาเมื่อคุณเปิดปุ่มใช้ความคิดในสมองของคุณเท่านั้น ถ้าคุณไปปิดปุ่มมันไว้ ไอเดียดีๆ มันก็อาจจะผ่านไปแล้ว และก็ไม่กลับมาอีก คุณว่ามันน่าเสียดายไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณพลาดไอเดียบางอย่างที่สุดยอดไป ไม่ใช่เพราะว่าคิดไม่ได้ แต่เพราะว่าไม่ได้คิดต่างหากจำไว้นะคะว่าเวลาว่างของคุณนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่จะนั่งเฉยๆ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไร แค่ได้ใช้ความคิดอะไรบางอย่างก็ยังดีค่ะ คนสำเร็จจะคิดเรื่องยาก ส่วนคนล้มเหลวจะคิดเรื่องง่ายๆ ความยากคือสิ่งที่ท้าทายนะคะสำหรับคนที่สำเร็จ พวกเขาจะชอบคิดแล้วก็จะชอบทำอะไรยากๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่คิดและก็ไม่ทำกัน หรือบางคนอาจจะพยายามที่จะคิดและก็ทำแต่ก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะมีแต่คนที่เจ๋งๆเท่านั้นแหละค่ะที่คิดได้และก็ทำได้จนประสบความสำเร็จ คนสำเร็จจะชอบคิดเรื่องยากๆ เพราะว่ามันสนุกกว่าเรื่องง่ายๆ จริงๆแล้วนะคะ ความสนุกมันคือของแถม แต่เหตุผลหลักก็คือพวกเขาอยากจะท้าทายสมอง อยากจะเก่งและก็อยากจะสำเร็จมากกว่าคนอื่น แต่มองมาที่คนล้มเหลวจะตรงกันข้ามนะคะ คนล้มเหลวชอบคิดเรื่องง่าย และก็ไม่ชอบคิดเรื่องยาก เพราะว่าขี้เกียจ กลัวสมองจะเหนื่อย หรืออาจจะดูถูกตัวเองว่าคนอย่างฉันก็คิดได้แค่นี้แหละ เพราะว่าคนล้มเหลวชอบคิดเรื่องง่าย พวกเขาถึงได้ทำอะไรเหมือนกัน มีผลงานระดับพอๆกัน และก็ยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ด้วยกัน ในขณะที่คนสำเร็จนะคะจะชอบคิดเรื่องยาก พวกเขาถึงได้ทำอะไรที่แตกต่างกัน มีผลงานที่โดดเด่น แล้วก็แข่งกันไปยืนอยู่ข้างหน้าคนสำเร็จด้วยกันเอง ดูเหมือนกับว่าคนล้มเหลวจะยิ่งถอยไปเรื่อยๆ และก็คนสำเร็จก็จะยิ่งก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพราะว่าวิธีคิดของเขาแตกต่างกัน แล้วคุณล่ะคะ เป็นแบบไหน ไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่าการมีสมองที่มีศักยภาพในการจำหรือว่าความจำที่ดี ก็คือตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่นั่นคือเรื่องจริงค่ะ คนที่ความจำดีมีข้อได้เปรียบหลายอย่าง อย่างเช่นเวลาที่เราคิด เราก็จะจำทุกอย่างที่เราคิดได้ เวลาที่เราฟัง เราก็จะจำทุกอย่างที่เราฟังได้ เวลาที่เราเรียนรู้ เราก็จะจำทุกอย่างที่เราเรียนรู้ได้ หรือว่าเวลาที่เราทำงาน หรือว่าทำธุรกิจก็มีหลายอย่างเลยค่ะที่เราต้องจำไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทร หรือว่าอีเมลลูกค้า เวลานัดหมาย คำพูดต่างๆในที่ประชุม หรือว่ารวมถึงรายละเอียดการทำงาน หรือว่าแผนการในการเจรจาต่อรองธุรกิจต่างๆที่เราได้วางไว้ หรือว่าตกลงกันไว้นะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกขั้นตอนของการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจล้วนต้องใช้การจำหรือแม้แต่การเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาตัวเองเราก็ต้องใช้การจำยิ่งเราความจำดีมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งทำอะไรสำเร็จได้ง่ายมากเท่านั้น คนสำเร็จเขาก็รู้ความลับข้อนี้ดีนะพวกเขาถึงทำอยู่สองอย่างก็คือจดบันทึกหรือไม่ก็พยายามที่จะพัฒนาสมองให้จำได้ดีมากยิ่งขึ้นและวิธีที่ช่วยได้ก็มีเยอะมากเลยค่ะและง่ายๆก็คือพยายามจำนะคะ พยายามที่จะจำสิ่งที่ผ่านหูหรือว่าผ่านตาเราจำให้มากที่สุดโดยไม่ต้องจด คุณอาจจะพยายามจำประโยคที่คนอื่นพูด จำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ จำข้อมูลหรือว่ารายละเอียดที่คนอื่นบอก จำสถานที่แล้วก็เวลานัดหมายโดยที่ไม่จำเป็นต้องจดไว้ จำตัวเลขหลายๆตัวอย่างเช่นเบอร์โทรแล้วก็จดบันทึกลงไปทีเดียว จำอะไรก็ได้นะคะ เริ่มจากง่ายๆไปก่อนแล้วก็ค่อยยากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าอาจจะเล่นเกมช่วยฝึกความจำไปเลยก็ได้ มันทั้งสนุกแล้วก็พัฒนาสมองได้ดีด้วยนะคะ ถ้าถามว่าคนสำเร็จชอบทำอะไรมากที่สุดก็คือการวางแผนนั่นเองนะคะ การวางแผนจะต้องเป็นหนึ่งในนั้น ถ้าคนสำเร็จไม่สามารถวางแผนอะไรได้ พวกเขาอาจจะเหมือนกับขาดอากาศหายใจ เพราะทุกวันพวกเขาจะวางแผนตลอดเวลาจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเขา ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนสำเร็จวางแผนอะไรบ้าง ลองไปอยู่กับคนสำเร็จดูสักวันหนึ่ง คุณจะเห็นว่าพวกเขาวางแผนแทบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็ก เริ่มตั้งแต่การวางแผนชีวิต วางแผนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือน แต่ละปี วางแผนในการทำงาน วางแผนการทำธุรกิจ วางแผนการลงทุน วางแผนในเรื่องของการเงิน การเดินทาง การพูดในที่ประชุม หรือว่ารวมถึงการเจรจากับลูกค้า เรียกว่าวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ที่พวกเขาต้องทำ แทบไม่มีอะไรที่คนสำเร็จทำโดยไม่มีการวางแผน และแผนของพวกเขาก็ต้องรอบคอบอีกด้วยค่ะ คนที่ไม่เคยชินกับการวางแผนเท่าไหร่ อาจจะคิดว่าคนสำเร็จเนี่ยบ้าหรือเปล่า เพราะคิดมาก หรือไม่ก็รอบคอบมากเกินไป แต่คุณคิดไหมคะว่าบางทีเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้พวกเขาสำเร็จมากกว่าคนอื่น เพราะว่าพวกเขาทำทุกอย่างโดยมีการวางแผน พวกเขาถึงทำได้ดีกว่าเรา ไม่ค่อยพลาดเหมือนที่พวกเราพลาด และก็ได้ผลลัพธ์ที่เราไม่ได้ นั่นก็คือพวกเขาสำเร็จแต่เราล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสำเร็จนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคุณจะต้องเป็นนักวางแผน และก็อย่าคิดว่าการวางแผนทุกเรื่องเป็นเรื่องบ้า เพราะมีแต่คนที่ไม่เคยวางแผนอะไรเลยในชีวิตนี้เท่านั้น ที่ บ้า เพราะว่าพวกเขาอยากจะสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ทำเหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จทำกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ เคล็ดลับที่ง่ายที่สุดก็คืออ่านหนังสือดีๆอย่างน้อยเดือนละเล่ม มากกว่านั้นได้ก็ยิ่งดี แต่อย่าน้อยกว่านั้นนะคะ เพราะเดือนไหนที่คุณไม่อ่านหนังสือสักเล่มก็แปลว่าเดือนนั้น คุณไม่ได้เพิ่มความรู้เข้าสมองของคุณเลย นอกจากคุณจะหาความรู้ในอินเทอร์เน็ต ฟัง podcast หาความรู้หรือว่าพูดคุยกับคนที่ให้ความรู้คุณก็ถือว่ามีประโยชน์พอๆกันกับการอ่านหนังสือดีๆนะคะ แต่คุณรู้อะไรไหมคะ ไม่มีความรู้อะไรที่จะอยู่กับคุณได้นานเท่ากับหนังสือ สมมติว่าคุณหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต พอปิดมันไปคุณก็อาจจะลืม หรือสมมุตินะคะ ถ้าเกิดคุณคุยกับคนที่ให้ความรู้คุณ พอนานไปคุณก็อาจจะลืมได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอ่านหนังสือ คุณสามารถอ่านอย่างช้าๆ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำความเข้าใจ แล้วก็อ่านซ้ำไปซ้ำมาได้ ความรู้มันก็จะซึมซับเข้าสมองของคุณได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะและแน่นอนนะคะว่าคนสำเร็จน่ะแสวงหาความรู้ทุกทางเลยไม่ว่าจะอินเทอร์เน็ต Podcast หรือว่าการพูดคุยกับผู้คนการเข้าคอร์สสัมมนาต่างๆ แต่พวกเขาทุกคนก็ยังคงอ่านหนังสือค่ะ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่ไม่มีหนังสือดีๆหลายเล่มกองอยู่ที่บ้าน หรือตอบไม่ได้ว่าหนังสือเล่มไหนคือเล่มโปรด หรือว่าหนังสือเล่มไหนที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขา บอกไว้เลยนะคะว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเป้าหมายแรกของคุณก็คือการอ่านหนังสือดีๆอย่างน้อยเดือนละเล่มค่ะคุยกับคนที่มีความรู้ป้อนใส่สมองเรา เราจะไปคุยกับคนที่มีความรู้ป้อนใส่สมองเราได้ยังไงล่ะ ก็เราไม่ได้รู้จักใครสักคน หลายคนอาจจะกำลังคิดแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ คืออดอิจฉาคนที่เกิดมาในครอบครัวรวยๆ หรือว่าอยู่ในสังคมที่แวดล้อมไปด้วยคนสำเร็จ เพราะเส้นทางความสำเร็จของพวกเขาคงง่ายน่าดู แทบจะไม่ต้องทำอะไร แค่คุยๆ ฟังๆ แล้วก็ทำตาม แถมมีคนคอยช่วย คอยสนับสนุน แล้วก็คอยชี้ทางให้อีก แค่นี้ก็สำเร็จแล้วก็รวยได้ง่ายๆแล้ว เอาล่ะค่ะ อย่าไปอิจฉาคนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าเส้นทางความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถ้าของคนอื่นง่ายกว่า แต่ของเราไม่ได้ง่ายแบบนั้น ก็พยายามเอาเอง ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนที่มีความรู้ป้อนใส่สมองของเราอยู่รอบตัว ก็ไปอยู่รอบๆพวกเขาก็ได้ค่ะ ไปหาคนสำเร็จหรือว่าคนรวยที่พร้อมจะสอน พร้อมจะให้คำแนะนำ และก็แบ่งปันความรู้ให้กับเรา เดี๋ยวนี้เขามีคอร์สสัมมนาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยอมจ่ายเงินนิดนึง คุณก็ได้ความรู้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความสำเร็จในอาชีพ ในธุรกิจ ในเรื่องของการเงินหรือว่าการลงทุนความรู้แบบนี้อาจจะไม่ได้ฟรี แต่มีราคามากกว่าที่คุณจ่ายไปอย่างแน่นอน และพวกเขาเหล่านั้นก็คือคนที่สำเร็จแล้ว และก็รวยแล้วตัวจริงที่จะสามารถช่วยคุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อยากลงทุนหรือว่าไม่อยากเสียเงินไปลงคอร์สนะคะ แค่ลองมองดูรอบๆตัวของคุณว่ามีใครที่มีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์อะไรที่พอจะสอนคุณได้บ้าง อย่างเช่น ในที่ทำงาน หัวหน้า หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เก่งๆ ก็น่าสนใจนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆ ก็อย่ามัวแต่นั่งหลบอยู่เงียบๆ หรือว่าเอาแต่เมาส์กับเพื่อน ลองเข้าไปคุยกับเขาดูค่ะ คุยดูว่าพอจะมีอะไรใหม่ๆ แนะนำให้คุณได้ไหม พยายามที่จะตักตวงความรู้จากสมองของคนอื่นมาใส่สมองของคุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ อย่าไปกลัวค่ะ เพราะขนาดคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยแล้ว พวกเขาก็ยังคงทำแบบนี้อยู่เหมือนกันค่ะ สนใจเรื่องรอบๆตัวบ้าง ไม่อย่างนั้นคุณจะตกยุค มีคนอยู่สองประเภทก็คือ คนที่สนใจ มีความอยากรู้อยากเห็นเรื่องรอบๆตัว ชอบเป็นคนทันสมัย ไม่ตกยุค กับคนที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงค่ะ ก็คือไม่ค่อยสนใจอะไร ไม่ได้อยากรับรู้เรื่องรอบๆตัว จะดูเป็นคนไม่ทันสมัยหรือว่าตกยุคก็เฉยๆ เพราะว่าฉันก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆของฉัน คนแบบที่สองมักจะก้าวหน้าได้ยากนะคะ เรื่องจะสำเร็จยิ่งไม่ต้องพูดถึง แต่คนแบบแรกอาจจะไม่ถึงกับการันตีได้ว่าจะก้าวหน้ากว่าคนอื่น หรือว่าจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ความเป็นไปได้ก็มีมากกว่าคนประเภทที่สอง ความจริงที่ต้องยอมรับเลยนะคะ ก็คือโลกของเราเนี่ยพัฒนาไปแล้วค่ะ แล้วก็ไปไกลกว่าที่คนไม่ยอมเรียนรู้อะไรเลยจะตามได้ทัน เดี๋ยวนี้โอกาสของความสำเร็จแทบจะขึ้นอยู่ที่ความสามารถในการปรับตัวตามเทคโนโลยี ว่าใครจะช้าหรือว่าเร็วกว่ากันบางคนสำเร็จง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ บางคนสำเร็จยากอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะข้อได้เปรียบในการทันยุค และก็ข้อเสียเปรียบในการตกยุคเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามเรื่องรอบๆตัว เพราะคุณไม่รู้หรอกนะคะว่าถ้าคุณไม่รู้บางสิ่ง คุณจะพลาดอะไรไปบ้าง อาจจะไม่ได้ง่ายที่บางคนจะเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เคยโฟกัสแต่ชีวิตตัวเอง แล้วต้องมาโฟกัสกับเทคโนโลยีความก้าวหน้า และความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกใบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากจะมีที่ยืนบนความสำเร็จที่คนอื่นเขาแข่งแย่งแข่งขันกัน คุณก็ต้องทำ เพราะในโลกของเราทุกวันนี้นะคะ คนที่ตกยุคจะเป็นคนที่ตกต่ำอย่างแน่นอน ยิ่งอวดฉลาด ยิ่งไม่ฉลาด เป็นความจริงที่ยากจะยอมรับนะคะว่าเรายังไม่ฉลาด เอาเป็นว่าแค่ยังไม่ฉลาดพอก็แล้วกัน เพราะคนที่ฉลาดพอย่อมหมายถึงเขารู้ทุกสิ่งและไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรอีก แต่ความจริงก็คือว่าโลกนี้ไม่มีใครที่ฉลาดพอเพราะความรู้ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง วันนี้คุณอาจจะรู้ทุกสิ่ง แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะมีสิ่งที่คุณไม่รู้ และถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตัวเองฉลาดพอ เดี๋ยวก็จะมีคนที่คิดว่าเขายังไม่ฉลาดพอ และก็เรียนรู้มากกว่าคุณ ก็จะทำให้คุณรู้สึกโง่ได้ คุณเคยเห็นคนที่สำเร็จคนไหนที่อวดฉลาดไหมคะคำจำกัดความของคำว่าอวดฉลาดไม่ได้หมายถึงการพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้ เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนสำเร็จก็อวดฉลาดกันทุกคนใช่ไหมคะ เพราะพวกเขาชอบสอนและก็ชอบแนะนำคนอื่น แต่คำว่าอวดฉลาดหมายถึงการพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และก็ไม่ยอมฟังคนที่รู้จริง หรือคิดว่าตัวเองรู้ทุกสิ่งก็เลยไม่ยอมเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ นี่แหละค่ะ คือคนประเภทที่เรียกว่าอวดฉลาด คนสำเร็จอยากที่จะเป็นคนฉลาด พวกเขาก็เลยไม่อวดฉลาด ถ้าคุณรู้อะไรมากกว่าพวกเขา หรือว่ามีอะไรจะสอนพวกเขาพวกเขาก็จะฟังคุณ พวกเขามีสัญชาตญาณของการเรียนรู้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่สำคัญนะคะว่าคุณจะเป็นใคร แต่สำคัญว่าคุณรู้อะไรที่พวกเขาไม่รู้บ้าง คนสำเร็จคิดว่าการหิวโหยความรู้ไม่ใช่ความโง่เขลา แต่มันคือการผลักไสความรู้ต่างหากค่ะ คือความโง่เขลา แล้วคุณล่ะคะวันนี้คุณกำลังผลักไสความรู้อะไรอยู่หรือเปล่า คำแนะนำจากคนสำเร็จคือของฟรีที่มีราคา ถ้าวันหนึ่งคุณกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นมา คุณอยากจะแนะนำคนอื่นให้เขาสำเร็จเหมือนกับคุณไหมคะ คุณก็คงตอบว่าอยาก เพราะอย่างน้อยเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่ามันจะตอกย้ำความภูมิใจในความสำเร็จของคุณเอง ถ้าเกิดว่าคุณช่วยคนอื่นให้สำเร็จได้ นั่นก็หมายความว่าคุณต้องสำเร็จแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณช่วยคนอื่นให้สำเร็จได้ ความภูมิใจในตัวของคุณเองก็จะยิ่งมีมากยิ่งขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนสำเร็จถึงชอบให้คำแนะนำคนอื่นแบบฟรีๆ ส่วนคนที่ได้รับคำแนะนำไปจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรู้ไหมว่าคำแนะนำจากคนสำเร็จคือของฟรีที่มีราคา ถ้าเขาฟังคนสำเร็จแล้วไม่ทำตาม เขาก็จะไม่สำเร็จ แล้วคนที่ดูถูกคำแนะนำของคนที่ประสบความสำเร็จ ก็เหมือนกับคนที่ไม่ฟังคนที่เดินข้ามสะพานไปแล้ว แล้วบอกว่าต้องเดินบนสะพานยังไง ถ้าเขาบอกว่าไม้อันนี้ดี ไม้อันนั้นหัก แต่คุณไปเดินข้ามไม้ที่ดี แล้วก็เหยียบบนไม้ที่หัก คุณก็ไปได้ไม่รอดถึงอีกฝั่งของสะพานจริงๆแล้วนะคะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรการันตีได้ว่าคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่ฟังไว้บ้างก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะอย่างน้อยมันก็ฟรีนะคะ ถ้าทำอยู่สิ่งเดียว คุณก็จะไม่รู้ว่าคุณชอบอะไรมากที่สุด คุณตอบได้ไหมคะว่าคุณชอบทำอะไรมากที่สุด แต่มีข้อแม้ว่ามันจะต้องทำเงินนะคะ เรียกว่าอะไรที่เป็นอาชีพหรือว่าธุรกิจก็ได้ ไม่ใช่ตอบว่าฉันชอบนอนมากที่สุดอันนี้ไม่ได้นะคะอะลองคิดดูว่าคุณชอบทำอะไรมากที่สุด ถ้าคุณตอบได้แล้วนะคะ ถามว่ามันใช่งานที่คุณทำอยู่ไหม ถ้าใช่ก็ดีค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ หรือว่าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชอบทำอะไรมากที่สุด อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ สิ่งที่การันตีได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะสำเร็จแน่ๆก็คือ คุณทำในสิ่งที่ชอบ และคุณก็ชอบในสิ่งที่ทำ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทุกอย่างในโลกใบนี้ ถ้าคุณยังตอบไม่ได้ว่าคุณชอบทำอะไร ความสำเร็จจะมาจากไหน เพราะคุณก็จะทำสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือว่าไม่ค่อยชอบอยู่แบบนั้น และถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่าคุณชอบสิ่งที่คุณทำอยู่มากที่สุดแล้ว ก็ไม่แน่นะคะ ไม่แน่อีกเช่นกัน เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าจะมีบางสิ่งที่คุณยังไม่ได้ลองทำ ที่คุณจะมีโอกาสที่จะชอบมากกว่าหรือเปล่า จนกว่าคุณจะได้ลองทำอะไรหลายๆอย่าง มีคนสำเร็จหลายคนนะคะ ที่เจอสิ่งที่ตัวเองชอบมากที่สุด เพราะไม่ได้หยุดอยู่แค่สิ่งเดียวที่ทำ พวกเขาลองแทบทุกสิ่งทุกอย่างที่น่าลอง ไม่ได้ซีเรียสว่าลองแล้วจะ work หรือว่าไม่ work แค่อยากจะรู้ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบ แล้วสุดท้ายก็ไปเจอสิ่งที่ชอบมากกว่าสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็สำเร็จได้เพราะสิ่งนั้น การได้ลองทำบางสิ่งแล้วไม่ชอบไม่ใช่ความผิดพลาด แต่การไม่ได้ลองทำบางสิ่งที่อาจจะชอบนี่แหละค่ะคือความผิดพลาด ลองคิดดูว่าชีวิตนี้คุณจะให้โอกาสตัวเองทำแค่สิ่งเดียวเท่านั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเจอสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดตอนอายุสักหกสิบล่ะ น่าเสียดายไหมคะ แต่ที่แน่ๆ ไม่มีอะไรหรอกนะคะที่คุณจะเสียดายที่ลอง มีแต่จะเสียดายที่ไม่ได้ลอง เชื่อสิคะวิธีเดียวที่จะทำให้คุณโดดเด่น ก็คือค้นหาความสามารถที่โดดเด่นของคุณ ถ้าคุณไม่ค้นหามัน คุณก็จะเป็นคนธรรมดา ทั้งที่คุณก็ไม่ได้เกิดมาธรรมดา มันน่าเสียดายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรดีซ่อนอยู่ในตัว แต่ไม่เคยเห็นมัน และก็ไม่เคยเอามันออกมาใช้ คนที่บอกว่าเขาไม่มีความสามารถที่โดดเด่นอะไร ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้มีนะคะ แต่เพราะว่าเขาไม่ยอมค้นหามันเอง และถ้าเกิดว่าเขาลองค้นหามัน เขาก็จะเจอ ดีไม่ดี เจอหลายอย่างด้วย ความสามารถที่โดดเด่น ไม่ได้หมายถึงความสามารถที่เหนือกว่าคนอื่น หรือถึงขั้นไม่ได้มีใครในโลกเทียบคุณได้ แต่มันคือความสามารถที่โดดเด่นที่สุดในตัวคุณเอง ก็คือหนึ่งสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดในสิบสิ่งที่คุณทำได้ วิธีค้นหามันก็คือลองทำสิบสิ่งที่ว่านั้น แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือหนึ่งสิ่งนั้นที่คุณทำได้ดีที่สุด นั่นแหละค่ะ คุณเจอความสามารถที่โดดเด่นของคุณแล้ว ทีนี้คุณก็แค่ต้องเริ่มใช้มัน สมมติว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่ง ก็หางานที่จะได้ใช้ความสามารถในการพูด อย่างเช่น งานขายเป็นเซลล์ หรือว่างานต้อนรับเป็นพนักงานต้อนรับแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะหาทางพูดเพื่อทำเงิน อย่างเช่นเป็นนักพูดหรือว่านักจัดคอร์สสัมมนาของตัวเองไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้และมีประสบการณ์มากพอที่จะสามารถแชร์และก็สอนให้กับคนอื่น วิธีของคนสำเร็จก็คือเลือกงานตามความสามารถที่โดดเด่นของตัวเอง ไม่ใช่ทำงานที่หวังว่าจะได้ใช้ความสามารถที่โดดเด่นของตัวเอง แต่แทบไม่เคยได้ใช้ ซึ่งคนทั่วไปมักจะทำอย่างหลังนะคะ แล้วถามว่าทำไมพวกเขาไม่เคยสำเร็จก็นั่นแหละค่ะ คือเหตุผล